สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำสาวแม่ไก่กันนะครับ ไก่ตัวนี้นะครับพ่อเขานะครับจะเป็นนิวเยียสิงห์ดำพระจันทร์เสี้ยวดำยองนะครับตอนนี้ก็แยกลูกเรียบร้อยนะครับวันนี้เราก็จะเอามาทำสาวกันมาบำรุงมาทำสาวนะครับมาอาบน้ำนะครับวันนี้ก็อุปกรณ์ที่ใช้นะครับอันนี้ก็น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าเราก็จะบีบแชมพูนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนนะครับก็หาซื้อแชมพูสูตรพิเศษมาก็ได้ครับ ก็ไก่ของผมจะไม่ค่อยมีไรนะครับ ก็ใช้เป็นสูตรธรรมดาได้นะครับ แชมพู แชมพูสระผมทั่วไปนะครับ การอาบของผมก็จะใช้แบบนี้นะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนจะจับจุ่มก็ได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนมีหลายตัวก็สามารถจับจุ่มได้นะครับ ผมชอบ ยืนอาบแบบนี้นะครับก็ระหว่างที่เขาฟักไข่นะครับนี่ เขาก็จะ มีอาการเหนียวตัวนะครับ แล้วก็มาอาบน้ำให้เขาผ่อนคลายสักหน่อยนะครับขนเขาก็จะเงางามนะครับเขาจะเป็นสาวได้เร็วนะครับอาบชุ่มๆไปเลยนะครับ ก็ระวังน้ำอย่าให้เข้าปากเข้าจมูกเขานะครับ เดี๋ยวเขาจะป่วยนะครับถ้าไก่ของเพื่อนๆนะครับมีไรเยอะนะครับ ก็แนะนำให้ ซื้อสูตรพิเศษนะครับฆ่าไรนะครับมา แต่ไก่ที่ฟาร์มผมนะครับจะไม่ค่อยมีไรนะครับอาบแชมพูแล้วนะครับเราก็จะใช้น้ำเปล่านะครับ ล้างให้เขาอีกทีนะครับ เขาจะได้ไม่เหนียวตัวเท่าไหร่นะครับ เออจะดึก ระวังนะครับอย่าให้ เข้าจมูกเขาครับ เขาอาจจะป่วยได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปอาบแดดกันนะครับ ปึ๊บนะ นี่จากนั้นเราก็ใช้ผ้าแห้ง หรือเพื่อนๆคนไหนจะไม่ใช้ก็ได้นะครับช่วยเขาสักนิดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะหอบนะครับก่อนแห้งนะครับไล่น้ำออกจากขนสักหน่อยนะครับ ชุบนี่จับเขาตากแดดนะครับก็ในกระปุกก็จะใส่น้ำเอาไว้ให้เขานะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมวิตามินนะครับวิตามินนะครับที่ใช้นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ บำรุงแม่พันธุ์นะครับ คาโตซานนะครับ ผมซื้อมาไว้ขวดหนึ่งนะครับ ก็ใช้แล้วนะครับก็สามารถเก็บในตู้เย็นได้นะครับ ก็ดึงไว้เลยครับแม่พันธุ์ถ้าแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆนะครับก็ดึงสักหนึ่งซีซีนะครับหรือว่า ศูนย์จุดห้า ซีซีนะครับหรือว่า ศูนย์จุดห้า ซีซีนะครับตัวนี้สนใจก็ไปหาซื้อตามร้านพวกร้านเกษตรนะครับร้านอาหารสัตว์นะครับนี่ตัวนี้นะครับฉีดก่อนผสมนะครับแม่พันธุ์นะครับจะสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับก็ฉีดแล้วก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับถ้าแม่พันธุ์สมบูรณ์นะครับเราก็สามารถผสมได้อีกครั้งนะครับนี่ก็รอเขาแห้งนะครับเราก็จับมาฉีดนะครับส่วนอาหารนะครับอาหารอาหารอาทิตย์แรกนะครับผมก็จะให้อาหารที่มีโปรตีนสูงนะครับ ไปฟื้นฟูนะครับกล้ามเนื้อของเขานะครับ แล้วก็อาทิตย์ที่สองนี่จะเป็น เร่งการสร้างไข่นะครับ ก็จะเป็น หัวอาหารนะครับไก่ไข่นะครับวันนี้ก็มาบอกเทคนิคที่ผมใช้อยู่นะครับแล้วเห็นผลดีนะครับก็เลยอยากจะมาบอกต่อเพื่อนๆนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากจะแบ่งลูกไก่นะครับผมก็เปิดแบ่งลูกไก่อยู่นะครับตอนนี้นะครับก็เข้าไปติดตามผมนะครับ ใน TikTok นะครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมก็จะทำ TikTok เอาไว้นะครับ ก็จะชื่อ TikTok นี่ก็ต๊ะมินิฟาร์มนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับต๊ะมินิฟาร์มนะครับมา วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ